สวัสดีค่ะนะคะอาจารย์บัวและพี่ๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ นะคะ นี่ก็คือคลิปที่2นะคะ คลิปที่2เนาะก็คือช่วงสวดมนต์นะคะช่วงสวดมนต์นะคะ ก็ จะได้รับคำสอนจากครูรุนะคะครูรุครูบาอาจารย์บัวนะคะ โอ้ยนะคะ หนู โคตรรู้สึกผิดจริงๆนะคะหนูรู้สึกผิดมากเลยนะคะที่ผ่านมาแล้วก็นะคะ ปัจจุบัน ที่ หนูได้รับคำสอน คือ มันจริงทุกอย่างเลยจริงๆนะคะ หนูเห็นภาพหมดเลยอะนะเห็นภาพ หนูแบบสำนึกผิดจริงๆอะค่ะนะคะสำนึกผิดจริงๆสุดเลยนะคะ แล้วก็ ช่วง ครูรุครูบาอาจารย์นะคะได้สื่อนะคะช่วงแรกเนาะก็จะเป็นช่วงที่ เรานะคะ ทำผิด นะคะสัจจะกับ ครูรุ เทวดาของเรานะคะ หนูรู้สึกผิดมากจริงๆนะคะทุกอย่างเลยที่ผ่านมานะคะหนูเห็นภาพหมดทุกอย่างเลยนะคะแล้วน้ำตาหนูไหลออกมา น้ำตาหนูไหลออกมาแบบ สุดๆเลยอะคือหนูรู้สึกผิดอะแล้วก็ ช่วงนะคะที่ สวดมนต์ ครูรู้ได้สื่อเนาะครูรู้ครูบาอาจารย์ได้สื่อ องค์ปู่นะคะที่เราทำผิด ที่เราไม่มีสัจจะวาจาครับนะคะ พญานาคท่านปู่พญานาคนะคะ โอ้แบบทุกอย่างเลยจริงๆนะคะ หนูพูดแล้วก็แบบ ขนลุกอะจริงๆนะขนลุกตลอดเลยจริงๆนะคะแล้วก็ช่วงนี้ค่ะช่วงระหว่างคลิปของหนูนะคะ แบบหนักหน่วงแบบตุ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 บเลยอะนะคะ คำสอนของครูรุครูบาอาจารย์ทุกคำสอนนะคะมันนะคะพุ่งเข้าหัวของหนู นะคะสมองของหนูนะคะ หนูจะกลับไปย้อนฟังอีกนะคะแบบ มันสะเทือนสะท้านแบบเจ็บจี๊ดเลยจริงๆนะคะมันจริงทุกอย่างทุกอย่างเลยจริงๆนะคะ หนูนะคะจะขอกลับไปย้อนอีกนะคะคือแบบ สะเทือน เจ็บจริงๆนะคะ ท่านได้สื่อมามันจริงทุกอย่างเลยค่ะทุกอย่างเลยนะคะ หนูกราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณอาจารย์บัวครูลูกครูบาอาจารย์บัวมากเลยนะคะ ทุกคำสอนนะคะ ที่ได้มาสอนพวกลูกนะคะทุกอย่างเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ